พรรคก้าวไกลได้คะแนนเสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งสองสภาทำให้พลาดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่าหากมีเงื่อนไขมาตรา 112 สามารถทดแทนกับการที่ไม่สามารถตั้งรัฐบาลบริหารประเทศได้หรือไม่นายวิโรจน์บอกว่าในเรื่องมาตรา 112 เราประกาศชัดและพิมพ์เป็นลายลักษณ์อักษรใน 300 นโยบายหาเสียงของพรรคก้าวไกลไม่ได้โผล่ในทุกเวทีช่วงเลือกตั้งเราได้ชี้แจงอย่างตรงไปตรงมาส่วนหากผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลขอให้ถอยเรื่องมาตรา 112 แค่เรื่องเดียวจะยอมหรือไม่นายวิโรจน์บอกว่าเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 เราชี้แจงกับประชาชนอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาอธิบายเหตุผลในทุกเวทีตนคิดว่าถ้าเราให้สัจจะกับประชาชนไม่ใช่แค่เรื่องมาตรา 112 เท่านั้นแต่อะไรก็ตามที่เราให้สัจจะกับประชาชนไม่ว่าจะเป็นมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงและอีกหลายๆเรื่องตนคิดว่าการรักษาอุดมการณ์และสัจจะที่ให้ไว้กับประชาชน เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ขอยืนยันอีกครั้งว่าถ้าเราเอาเรื่องตำแหน่งการเข้าสู่อำนาจเป็นหลักและพร้อมจะกลืนน้ำลายตัวเองถมน้ำลายรถฟ้ากลืนคำพูดที่เคยพูดไว้กับประชาชนคงไม่จำเป็นต้องมีพรรคก้าวไกลส่วนจะยอมหักแต่ไม่ยอมงอใช่หรือไม่นายวิโรจน์บอกว่าเป็นการรักษาสัจจะที่ให้ไว้กับประชาชนและเรามีจุดยืนและคงจุดยืนเดิมดีกว่าคำว่ายอมหักแต่ไม่ยอมงอเหมือนกับเป็นการในเงื่อนไขเกิดขึ้นในปัจจุบันทันด่วนและเรายืนยันในเงื่อนไขที่เพิ่งผุดขึ้นมาและไม่ยอมงอเปลี่ยนแปลงประนีประนอมซึ่งเรื่อง 112 ไม่ใช่เพิ่งผุดขึ้นมาเป็นเงื่อนไขแต่เป็นเรื่องเดิมที่ทุกท่านทราบอยู่แล้วจึงคิดว่าเรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องของยอมหักแต่ไม่ยอมงอแต่อยู่ดีๆปรากฏว่าเราต้องทำลายจุดยืนของตนเองลบสัจจะตนเองเขียนด้วย